สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็เป็นมื้อวันที่แปด เดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวแม่หนึ่งเนาะครับเนาะ งัวไทยกลางเฮาด้วยครับเนาะ ลึงคอลึงทองก็มีพอประมาณครับผมตามนี้เนาะครับเนาะลึงทอง ลึงคอกันกับเพิ่นนะครับ นี่เห็นตามนี้นะครับเนาะลึงคอกันเลย แม่นี่อยู่น้ำฝูงนะครับเด้อ แยกจากฝูงมา แยกมากับลูกคนนะครับลูกคนตัวผู้นะครับเนาะ พอดีเขาจะเอาไป คุณ ตัวลูกคนตัวผู้ เขาจะเอาไปคุณนะครับเนาะ ยังแม่คนเนี่ยครับ น่าจะท้องเช็คท้องให้ได้นะครับเนาะ ความสูงก็ที่ นี่เกณฑ์ ร้อยสามสิบถึงร้อยสามสิบห้านะครับเนาะ ในเกณฑ์นี้นะครับเนาะเป็นงัวออกสไตล์ บามันไทยกลางเขา นะครับสถานะน่าจะท้องนะครับผม แต่ว่าเขาจะเย้าไปเช็ค ท้องให้ได้รับประกันท้องให้ได้นะครับเนาะในราคาที่บ่หลายนะครับเนาะเปิดไว้ สองหมื่นสามพันครับผม สองหมื่นสามพันนาะครับเนาะ ซื้อหนึ่งมีโอกาสได้ สองครับนี่ แม่นี่นะครับเนาะ รับประกันทกถอน ขาทกขาถอน ประกันทองพร้อมด้วยครับเด้อแม่นี่เนาะครับเนาะ ในราคาสองหมื่นสามพัน ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ ในด้านกีบเล็บกีบเท่าคนก็บ่ต้องห่วงครับผม งามเป็นงามนะครับสปิก เดี๋ยวกับทิ้งหัวเฉียว ไทยทำตามตลาดแหละครับผม กีบเล็บกีบเท่าบ่งามก็ หัวเฉียวสิบ่เลือกเด้อครับนะ สิบ่เอาเข้าคอกนะครับเนาะสิบ่เลือกความ พิจารณาแล้ว ผ่านเกณฑ์ ของหัวเฉียวกำหนดไว้นะครับเนาะกีบเล็บกีบเท้างาม หางลึกๆลำๆนั่นนะครับสเปคหัวเฉียว เอาเข้าคอกทันทีครับผม แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาอยากได้ก็เอาเด้อครับเด้อ สินค้าดีราคาถูกครับผม สองหมื่นสามพัน ส่งฟรีทั่วภาคอีสานหายากครับในราคานี่ แม่นี่ไทยเบิ้งเสียนะครับนะ น้องสาวเนาะครับเนาะ เด็กผีเท่าคือกันนะครับผม เอาไปเบิ้งแม่ลูกกันครับ แม่ลูกชุดนี้นะครับเนาะเป็นงัวประมาณเลือด สูงขึ้นมาประมาณเลือดร้อยนะครับผม ตัวแม่คนขาทกด้วยครับนะ เขามาหาคนเชื่องคนนะครับตัวลูกคน สามเดือนนะครับเนาะ อีกอาทิตย์หนึ่งสี่ครบสามเดือนครับผม แม่เพิ่นมีอาการติดสัตว์เลยนะครับเนาะ แม่เพิ่นมีอาการติดสัตว์พอดีนะครับเนาะ ถารอบถารอบนาเพิ่นนะครับหัวเฉยากับจ้างสิ คัดสรรพอพันธุ์ผมว่าหาเพิ่นใส่เพิ่น นะครับแม่ แม่ลูกนี่นะครับเนาะ พร้อมผสม นี่แหละครับลูกเพิ่น งามบ่งามกับเบิ่งเอาครับ หนาหรือบ่หนาย่นหรือบ่ย่นเบิ่งเอาครับผม ความหนาความย่นความย่อนกับบ่บ่แพ้ตัวใดเนาะครับเนาะตัวลูกเพิ่น ทั้งลูกทั้งแม่เพิ่นนะครับผม เปิดไปเมื่อไรนะครับนะเปิดไปหาเมื่อหาแม่พร้อมที่ผสมพร้อมครับ รอบหน้าก็ได้การเลยนะครับเนาะสองมือนะครับนี่ ที่เพิ่นมีอาการติดสัตว์ มีอาการติดสัตว์เลย เพิ่นก็หยุดไปนะครับเนาะเพราะว่าเขาเฉยา ถ้ารอบหน้าครับผมถ้า มีแฟนเพจแฟนครับ เอฟ ซี ขึ้นมาอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็ได้กันนะครับนะ นับมือได้เลยเนาะครับเนาะ รอบหน้าวันนี้กับวันที่แปด พันมาแล้วสองมือก็อีกสิบเก้ามือนะครับผม อีกสิบเก้ามือได้การเลยเนาะครับเนาะ คัดสรรพอพันธุ์เขามาหาเพิ่นได้นะครับผมอีกสอง สิบแปดสิบเก้ามือนี่ครับ ดูคนติดคนนะครับ นี่ครับ คุ้มบ่คุ้มในราคาหาหมื่นหานะครับนะ เปิดไว้เนาะครับเนาะแม่พร้อมสิผสมครับผม คัดสรรพอพันธุ์เขามาหาเพิ่นได้เลยครับนี่ หัวบดบดเนาะครับเนาะเท่าเท่าบดบด นะครับแม่ลูกชุดนี้นะครับผม ห้าหมื่นห้าพันส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับนะเดี๋ยวหัวเฉียวเย้า ถ่ายทำให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาอยู่นี่ในราคาที่เปิดไว้ ในด้านต่อรองก็คือเก่าแล้วครับผม ในด้านต่อรองก็ คือถึงมองทุกวันเนาะครับเนาะ นี่ด้านราคาก็ได้ ต่อรองได้คือเก่า คุณนะครับตัวลูกคน ส่งลูกดีบ่ดีกับเบิ้งเอาครับผม นี่นะครับเนาะ เราใจดีอยู่ครับผม คนนะครับต้นโตเพิ่น มาหาคนอีกแล้วครับ แฟนเพจแฟนครับขึ้นมาอยากได้ อนาคตพอพันธุ์ บามันเลือดสูงนะครับเนาะ ได้การครับนี่ นะครับ ผมหนาคมย่นบ่ต้องห่วงครับผมตัวแม่เพิ่น พอเป็นสองร้องตัวใดเนาะครับเนาะ คมหนาคมย่นบามันคือที่แนวนี้แหละครับผม นี่นั่นเรื่องเจ้าเนื้อเนี่ยบ่ต้องห่วงครับ คุณบามันเลือดสูงเลือดร้อยก็แห้งคักครับ พีลงยากนะครับเนาะเลี้ยงง่ายๆแนวนี้แหละครับผม ให้กินตังที่แหละครับผม ไว้ไว้ทงไห้ทงน้าแล้วก็เอาเขา คอก ฟางให้กิน นี่นะครับกับพี่ยังสี่แหละครับผม เลี้ยงง่ายเนาะครับเนาะ ผมแสนผมครับไปบุดนก็ได้สมครับนี่ สิบเก้ามือนะครับเนาะ นับมือได้เลยรอบสองให้ติดไว้ด้วยครับเด้อ เพราะว่าตามตำรวจตรงนั้นหัวชายอกับเฮ็ดแนวนี้เนาะครับเนาะ รอบที่สองใส่มีโอกาสติดสูงครับผม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเลยล่ะครับ เอาละครับคลิปนี้จบไปส่ำนี้ครับผม ขึ้นว่าอยากได้ด่วนครับ